เอ่อ อะไรวะ เอ่อ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเจนแล้วก็ช่อง Chanees นะคะ ตอนนี้เป็น อี พี ที่สองของซีรีส์มหาลัยนะคะ มีแขกรับเชิญมา
สวัสดีครับชื่อ
อีกหนึ่งคน ชื่ออะไร
ปายมาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
ครับนะคะ
ครับนะ ก็พูดครับไปสิ
คลิปนี้อาจจะบันเทิงนิดนึงเพราะเจนกับปายค่อนข้างจะสนิทกันแบบในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่เนาะก็ อาจจะบ้าๆบอๆเออก็ค่ะ
เยี่ยมมาก
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ความคิดเห็นของปายอาจจะไม่ใช่แบบว่าความจริงของมหาลัยอะไรเงี้ย แต่คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ ก็ถ้าแบบว่าสนใจมหาลัยก็อยากให้ทำ research ในหลายๆช่องทางอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าก็เก็บความคิดเห็นปายไว้พิจารณาด้วย ไปค่ะ คำถามแรกนะคะ คิดยังไงถึงเข้าเรียนนิติศาสตร์ที่ราม
ก็คือตอนแรกอ่ะเป็นเด็กที่แบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยตั้งแต่ม สี่ แล้วก็แบบมาทำที่บริษัทประกันซึ่งมีหัวหน้าเรียนคณะบริหารรามคำแหง แต่ตอนนั้นอ่ะตัวเองอ่ะติดมหาลัยบูรพาไปแล้วไปบอกพ่อตอนนั้นแบบว่ากลับบ้านไปบอกพ่อก็บอกว่าเออพ่ออยากเรียนนิติธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยพ่อก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพ่อส่งไปติวอะไรอย่างงี้เออพ่อก็ส่งกูไปติวก็แบบ พอสอบสอบปุ๊บอ้าวคะแนนไม่ถึงจ้าอดเรียนก็เลยแบบว่าไปลาออกไปลาออกที่บูรพาคิดว่าจะเอาธรรมศาสตร์ให้ได้อะไรเงี้ยมึงสุดท้ายคะแนนมันไม่ถึงเลยเว้ยคือแบบโง่มากคือแบบจะบอกว่าตัวเองโง่แล้วก็เหมือนแบบตอนนั้นอะไปปรึกษาพวกคือรู้จักทนายคนหนึงก็แบบไปปรึกษาก็แบบเขาก็บอกว่า เนี่ยถ้าเรียนที่นั่นอ่ะพี่แบบพี่ไม่รู้ว่ามันเรียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรียนรามอ่ะก็เลยแบบพี่ให้คำปรึกษาได้นะอย่างงู้นอย่างนี้ได้นะเออ
อืม
สุดท้ายก็คือแบบว่าทิ้งทุกอย่างเลยแล้วก็มาสมัครที่นินิติศาสตร์รามคำแหง ก็เลยแบบมาเริ่มที่เรียนที่นี่เลย ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้ว
อืม เอ่อ ความรู้สึกแรกที่รู้ว่าแบบตัวเองติดราม
ไม่ติดมึง
อ้าว
มันสมัครเข้าไปเรียนได้เลย
ฮะ อ๋อ
เออ มึงไม่ติดมาบูรพา
แล้วมึงบอกเกรดมันไม่ถึง
ไม่นิติธรรมศาสตร์อะคือคะแนนกูไม่ถึง
อ๋อ ธรรมศาสตร์ กูสลับกัน
เออคะแนนกูไม่ถึง
โอเค
<laughs> ก็เลยไม่ได้เรียนนั่นแหละ
ก็นั่นแหละค่ะ
จะบอกว่าเรื่องการลงทะเบียนเรียนอะที่รามอะมันลงได้แบบอิสระเลยเว้ย
อืม
ก็คือแบบมันจะมีรหัสหนึ่งรหัสสองรหัสสามรหัสสี่อย่างเงี้ยคือแบบถ้าใครแบบเอออยากเรียนรหัสไหนก่อนคือเรียนได้หมดเลยมันจะแบบมันจะไม่ fix ตายตัวเหมือนมหาลัยอื่น
อืม
สมมุติว่าอย่างอาญาเงี้ยอาญาหนึ่งอาญาสองอาญาสามเงี้ยเออแต่ส่วนใหญ่คนเขาก็จะเรียนอาญาหนึ่งแต่บางคนถ้าอยากพิสดารอยากอะไรก็แบบเออมันลงเรียนอะไรก่อนได้หมดเลยอ่ะ มันจะอิสระมากเรื่องแบบรหัสชั้นปีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาไม่
นะ
fix เลย คือแบบเขาไม่ได้มานั่ง fix ว่าแบบเออปีหนึ่งต้องลงอย่างนี้นะต้องเป็นอย่างนี้นะคือแบบ
อืมอืม
เออใครอยากลงเรียนอะไรมึงลงไปเลยเรื่องของมึงอืม แต่คือข้อดีของเขาก็คือแบบเขาจะมีมลสามสิบอะของเขาอะมาให้ว่าแบบ
อืม
เออควรเรียงเขาจะเรียงมาให้คือมันก็ work อยู่แล้วถ้าเราไปเรียงตามนั้นแต่ถ้าใครอยากพิสดารก็แบบเอออยากเรียงอะไรก็เรียงไปเถอะ
อืม
อืมแต่กูก็เรียงตามมลสามสิบนั่นแหละ
โอเค
อืม
ความรู้สึกแรกที่แบบก้าวเข้าไปในมอวันแรกอะ
ความรู้สึกแรกเลยใช่ไหมคือเพื่อนมันเยอะมากมึงแล้วคือแบบแต่ละคนอ่ะเขาจะมาจากต่างจังหวัดเยอะแล้วคือแบบเขาก็จะมีกลุ่มของเขาอะมาอยู่แล้วเขาก็จะแบบเออไปนั่งเรียนกลุ่มเขาซึ่งกูนี่แหละไปคนเดียวคือแบบว่าไม่มีที่เพื่อนที่โรงเรียนไปเลยคือเพื่อนที่โรงเรียนไปเรียนมหาลัยปิดหมดแล้วกูแบบว่าด้วยความที่ไปแต่คือกูอะเคยไป make friend กับคนหนึงมาแล้วที่ว่าตอนไปสอบธรรมศาสตร์ด้วยกันก็เลยเออมีเพื่อนไปคนหนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีกลุ่มของเขามา
อืม อืม
เออกูก็ไปอาศัยกลุ่มเขาแต่คือกูจะบอกว่ามันก็ยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นเว้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมึงมันเหงามากคือแบบปกติอะอยู่โรงเรียนอะจะมีเพื่อนมีอะไรแบบเต็มไปหมดเลยใช่ปะอืมพอไปอยู่มหาลัยรามอะคือคนเดียวชีวิตคนเดียวจริงๆตอนนั้นคือแบบเฮียมึงมันเศร้ามากแล้วแบบว่าตอนนั้นยังไม่ได้สนิทกับเพื่อนขนาดนั้นก็เลยแบบ
อืม
เออทักไประบายกับเพื่อนว่าแบบเออมึงกูไม่มีเพื่อนเลยอ่ะมึงกูทำยังไงดีวะคือแบบใช้เวลาประมาณสองสามเดือนได้อะกว่าจะทำใจได้เรื่องไม่มีเพื่อนอ่ะถ้าถามว่าตอนนี้เข้ามาเรียนไปประมาณครึ่งปีได้ละมั้งตอนนี้กำลังเริ่มเทอมสองก็เลยรู้สึกว่าเอออยู่คนเดียวก็ได้ไม่ไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสจริงๆแต่คือก็ยังมีตอนนี้ก็คือยังคบเพื่อนที่ว่าไปสอบธรรมศาสตร์ด้วยกันอยู่ก็คือโอเคนิสัยดีอยู่
อืม
อืมมันเป็นมหาลัยเปิดอ่ะคือก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่มันต้องแบบมันคือต้องเรื่องเพื่อนอ่ะคือมันต้องอยู่แล้วเว้ยมันหายากมหาลัยเปิดอ่ะเพราะส่วนใหญ่คนมันทำงานกัน
มอรามเนี่ยมีรับน้องไหมคะ
เรื่องรับน้องที่มอรามบอกเลยว่าไม่มีเพราะว่า
ก็ว่าแล้วทำไมไม่มีเพื่อน
เออเพราะว่ามันไม่มีเพื่อนนี่ไงแต่คือแบบว่าถ้าสมมติว่าอยากให้มีรับน้องมีอะไรอย่างเงี้ยตามตามมหาลัยรามแบบมันจะมีซุ้มให้อยู่แบบเขาก็จะมีพวกซุ้มพวกซุ้มกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออยู่ที่ว่าเราจะเข้าไหมแต่กูอะไม่เข้าเพราะว่ากูไม่อยากไปมีปฏิสัมพันธ์กับใครอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าแบบมันก็มีหลายหลายคนที่บอกว่าเรียนนิติแล้วถ้าแบบไปอยู่ตามซุ้มอย่างเงี้ยมันก็แบบกิจกรรมมันจะเยอะมันไม่ค่อยมีเวลาซึ่งแบบ
อืม
กูก็เป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วไงถ้าสมมติกูไปเข้ากิจกรรมอะไรเงี้ยกูก็คิดว่าเออไปอ่านหนังสือมันก็จะน้อยลงมันก็อาจจะสอบตกได้อะไรอย่างงี้ก็เลยไม่เข้าดีกว่าแต่ถ้าคนอยากเข้าก็คือเข้าได้แต่คือก็ต้องมีบริหารเวลาไปอ่านหนังสือได้ด้วยอะไรอย่างงี้
เออเออ อืม
ใช่
รามนี่ก็คือแบบต้องเรียนเองใช่ไหมส่วนใหญ่ต้องอ่านหนังสือเอง
ใช่อ่านหนังสือเองแล้วก็ไปสอบเองไม่มีใครมายุ่งกับเราอาจารย์ก็ไม่ยุ่งมีแต่เราต้องเข้าไปถามอาจารย์เอง
มีแบบคลาสเรียนบ่อยแค่ไหนอะ
ก็คือมีทุกอาทิตย์เลยมีมีเรียนตามมหาลัยปกติทุกแบบ
อือฮึ
มหาลัยปิดทุกอย่างแต่คือจะไม่มีการเช็คชื่อก็คือเดินเข้าเดินออกได้ตลอดเวลาอาจารย์ไม่สนใจอยู่แล้วอาจารย์ก็จะแบบนั่งสอนของเขาไปเรื่อยๆพอหมดเวลาเขาก็จะออกแต่พอเวลามาสอนก็เข้าไปนั่งเรียนปกติเลย
รู้สึกยังไงกับการเรียนแบบนี้อะแบบไม่ได้มีใครมาสนใจไม่มีใครมายุ่งต้องแบบอยู่ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
รู้สึกชิล มึงมันชิลมากคือแบบจะบอกว่ามันไม่ยากเว้ยคือแบบกูจะพูดว่ามันชิลอ่ะคือแบบมหาลัยอื่นอ่ะก็จะเห็นแบบมีเด็กมาบ่นว่าเออรุ่นพี่แม่งสั่งวิ่งแม่งสั่งอย่างงู้นสั่งอย่างนี้แต่ที่นี่ไม่มีใครมายุ่งมันเลยดูสบายมากถ้าสมมติว่าบางคนใช้ชีวิตคนเดียวอย่างเงี้ยก็แบบบางคนก็แบบว่าจบคนเดียวเรียนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็อยู่ของเขาคนเดียวได้อืม
มันไม่ยาก อ๋อ การเรียนอะไรเงี้ยยากไหมนิติเรียนหนักไหม
มันไม่
การบ้านไม่มีเนาะการบ้านไม่มี
การบ้านไม่มีมันสอบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะบอกว่ามันต้องใช้จำคำความเข้าใจขยันอ่านคือคณะนี้ก็บอกเลยว่าเขาไม่กลัวคนเก่งเขากลัวคนขยัน
อ
อื
มขอืงจริง
ม ของจริงมันต้องขยันจริงๆมึงแต่กูก็ขี้เกียจก็ถามว่าก็ไม่ได้ว่าได้เรียนเกรดโอเคขนาดนั้นแต่ก็คือเอาเน้นสอบผ่านไว้ก่อนอะไรอย่างงี้อืม
อืม มีความคิดที่แบบอยากจะซิ่วอะไรอย่างงี้บ้างปะ
ตอนแรกอยากจะซิ่วนะคืออยากเรียนธรรมศาสตร์
แบบเรียนเรียนอยู่ อ้าว อ่ะ
เออก็เลยคิดว่าแบบจะไปเข้าคณะหนึ่งของมหาลัยนั้นแล้วก็จะเรียนควบกับนิติรามไปแต่ทำไปทำมามึงมันไม่ไหวอ่ะมันนิติรามมันหนักมากก็คือแบบตอนนี้ล้มเลิกความคิดจะซิ่วไปแล้วก็คือจะเรียนนิติรามอย่างเดียวให้จบอืม
นิติรามนี่เรียนกี่ปีอะ
ถ้าตามหลักสูตรก็คือสี่ปีแต่ว่าถ้าอัดจบมันเนี่ยเรียนอยู่อ่ะก็สามปีจะไวสุด
สภาพแวดล้อมของรามเนี่ยมันเป็นยังไง
รามอ่ะมันมีสองวิทยาเขต อย่างอย่างวิทยาเขตหัวหมากอ่ะคือคนมันก็จะเยอะมันเหมือนแบบบางทีคนเข้าไปวิ่งคนเข้าไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยตอนช่วงเย็นอ่ะมันจะเยอะแต่จะบอกว่าวิทยาเขตบางนาเงียบเหงามากเป็นพูดมันมันเงียบเหงาอ่ะใช่ถ้าเป็นรหัสหนึ่งอ่ะจะเรียนที่วิทยาเขตบางนาก็คือมันจะดูแบบมันเงียบเหงาอ่ะคือคือคนอ่ะจะไปเรียนแค่ช่วงแรกๆเว้ยอาทิตย์สองอาทิตย์แรกอ่ะคนจะเยอะแบบโคตรเยอะอะมึงคือแบบวิชาหนึ่งอ่ะมึงเห็นป่าว่าห้องหนึ่งรามมันน่าจะจุได้ประมาณพันคนป่ะ
โอเค อันที่มึงอยู่อะ อืม อืมอืม
เออแต่ว่าวิชาหนึ่งแม่งเปิดสองสามชั้นเลยอาทิตย์แรกๆอ่ะคือคนไปนั่งเรียนอ่ะเยอะมากแต่พอแบบหลังๆอ่ะยี่สิบคนยังไม่ถึงอ่ะมึงเหงามากคือแบบว่าห้องหนึ่งได้เป็นพันคนอ่ะแต่แบบหลังๆยี่สิบคนยังไม่ถึงเลยจะบอกว่า
เออก็ด้วยความที่มันเป็นมหาลัยเปิดจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้อะไรเงี้ย
อืมมันไม่ เออและอีกอย่างหนึ่งทางร้านมันก็แบบมีระบบออนไลน์ของเขาอ่ะคือแบบเข้าไปตามเวลาเรียนเลยคือเข้าไปตามห้องเรียนอะไรเงี้ยในเน็ตอ่ะเออมันก็จะเรียนได้เลยปกติ
อืม อืม
มันก็เหมือนเรียนอยู่ในห้องเรียนนั่นแหละอืมแต่นั่งเรียนที่บ้านก็ชิลคือไม่ต้องไปมหาลัยเลย
ดีหรือไม่ไม่ดีวะ
มันดีอะมึงว่ามันก็สะดวกสบายสำหรับคนทำงานอ่ะคนที่แบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอาจจะสบาย
เออเออทำ เก็ต
แต่ถ้าเป็นแบบมหาลัยปิดเงี้ยเขาก็แบบอาจจะไม่มีเทปย้อนหลังให้อาจจะแบบต้องไปเข้าเรียนเช็คชื่อบังคับอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้เรียนออนไลน์เราเรียนรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องนะเพราะว่ามันเหมือนเอาจริงๆคือตำราเขาอะโอเคแล้วสำหรับบางคนอ่านตำราอย่างเดียวอะก็รู้เรื่องแล้วแล้วก็จดสรุปออกมาจากตำราแต่คือแบบว่าถ้าอยากจะฟังพวกขอบเขตข้อสอบอะไรเงี้ยก็อาจจะเข้าไปนั่งเรียนให้อาจารย์อธิบายอะไรอย่างงี้ด้วยอืม
เออปกติแล้วอะเวลาแบบอ่านหนังสืออย่างเงี้ยคือแบบเป็นหนังสือแบบว่าต้องไปหามาเองหรือว่าที่มหาลัยมีขายหรืออะไรยังไง
จะบอกว่าที่มหาลัยมีขายแล้วก็โคตรถูกโคตรถูกมันถูกมากราคาแบบห้าร้อยหน้าต่อเล่มอ่ะห้าร้อยกว่าหน้าเจ็ดสิบบาทหกสิบบาทอย่างเงี้ยหกสิบเจ็ดสิบบาท
ฮะ อะไร
จริงๆมันมันถูกมากแล้วแบบว่าตำราเขาละเอียดอะสำหรับกฎหมายอะตำราเขาจะละเอียดมากคือแบบแต่ละมาตราเขาก็จะอธิบายเขาก็จะมีฎีกาใส่เข้าไปให้อะไรเงี้ยอืมมันค่อนข้างละเอียดแล้วหกสิบเจ็ดสิบบาทอะคิดว่าคุ้มไหมอะ
อืม คุ้มแหละ
เออ คุ้มมากคือแบบว่าเล่มหนึ่งไม่ถึงร้อยอ่ะแบบมันคุ้มอ่ะพูดเลยว่าคุ้ม <laughs> มาเรียนที่เนี่ยหน่วยกิตละยี่สิบห้าบาทนะมึง
ฮะ
หน่วยกิตละยี่สิบห้าบาทแล้วช่วงนี้โควิดอ่ะช่วงเทอมหนึ่งอ่ะคือแบบเหลืออยู่สิบกว่าบาทอ่ะ
ลดแล้วลดอีก
เออลดอีกทุกคนเราบอกว่ามันลดอีกอ่ะ
ถูกแล้วถูกอีกมาก
ค่าเทอมแบบเทอมคือแรกเข้าอ่ะมหาลัยอื่นที่จ่ายเคยจ่ายมอบูรพาไปนะเกือบสามหมื่นอะรวมค่าหออะหอในอ่ะ
เออเออ
แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยทุกคนเลขศูนย์มันตัดไปเลยอ่ะเหลือสามพันสามพันกว่าบาทค่าเทอมแค่แรกเข้าแล้วคือแบบว่าเทอมสองเนี่ยที่กำลังจะจ่ายอ่ะจะบอกว่าเหลืออยู่พันห้า
เอ้าทำไมอ่ะอ๋อมันไม่มีแรงเข้าแล้ว
เพราะว่า ไม่มีแรกเข้าแล้วค่าเทอมก็จะเหลืออยู่พันห้าก็คือค่าบำรุงมหาลัยแปดร้อยแล้วก็ค่าหน่วยกิตแล้วก็ค่าค่าเทปอีกร้อยหนึ่ง
อืม
อืมก็จะเหลือประมาณพันสี่ร้อยกว่าบาทพันห้าอืม
แล้วด้วยความที่ไม่ต้องอยู่หอด้วยเนาะรามเพราะว่ามันไม่มีหอ
อืม ใช่มันไม่มีหอ
<laughs> หรือว่ามันมีรอบๆแบบว่าอยู่ใกล้ๆก็ได้เออ
มันมีรอบๆเว้ยแต่คือแบบว่าก็คือมันไม่ได้บังคับเข้าเรียนก็คือนั่งเรียนที่บ้านก็ได้
อ่า
อืมก็คือถึงเวลาก็ไปสอบ
ก็เลยอยู่บ้าน
อืมอยู่บ้านดีกว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เออก็ลดค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางอะไรอีกเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะอย่างเงี้ยถ้าตอนเนี้ยคือเราอยู่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะช่องนนทรีอ่ะแล้วถ้าจะไปรามเนี่ยจะเสียตังค์เท่าไหร่
มันจะมีถ้าจะถ้าอยู่พระรามสามใช่ไหมมันจะมีสายหนึ่งแปดศูนย์อ่ะถ้าเรียนวิทยาเขตบางนานะก็เสียค่ารถสิบบาทค่ารถไม่สิบบาทถึงเลยถึงจอดข้างๆซอยรามสองเลยมึงมันสุดจะคุ้มอ่ะ
มึงแล้วมึงลดค่าใช้จ่ายทำไมวะมึงก็ไปไปเลยทุกวัน
เออก็คือแบบว่าค่ารถมันสิบบาทแต่คือแบบใช้เวลานั่งมันชั่วโมงครึ่งไงมันค่อนข้าง
นี่เป็น มอที่ใช้ค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดหรือเปล่าวะ
เออจริงๆจะบอกว่า
มันมันดูน้อยมากเลยนะ
น้อยมากมึงแล้วคือแบบถ้าสมมติว่าจะไปเรียนรามหนึ่งที่หัวหมากใช่ไหมกูก็จะแบบนั่งวินมอไซค์ไปคลองเตยอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งสายยี่สิบสองก็จะถึงหน้ามอเลยค่ารถเมล์แปดบาท จริงๆจริงมันประหยัดมากแล้วคือแบบตอนแรกอะ
ถูก
ที่ติดมบุรพาใช่ไหมก็แบบรู้เคยรู้จักกับทนายคนนึงเขาก็แบบว่า เออเนี่ยเขาก็เคยส่งสลิปเงินเดือนมาให้ดูอ่ะมึงมันหกหลักอ่ะ จบนิติรามแต่เงินเดือนหกหลัก
รู้แล้วนะโตขึ้นจะเกาะใคร
<laughs> ไม่ใช่เกาะมึงแต่คือแบบว่า
<laughs> ไม่กลัวจะเกาะมึง
<laughs> มึงแต่มึงเข้าใจว่าว่าเขาเคยส่งเงินเดือนมาให้กูมันแบบมันเป็นกำลังใจอ่ะคือแบบมันหกหลักอ่ะคือแบบ
อืม
แล้วพี่เขาแบบว่าเก่งมากคือแบบว่าความอะไรเงี้ยเขาเก่งมากแล้วก็เหมือนแบบว่าตอนทำบริษัทประกันอ่ะมีหัวหน้าคนนึง จบบริหารรามเหมือนกัน
อืม
ก็คือได้เป็นหัวหน้ามันก็เลยแบบว่าเออกูก็เลยทิ้งตัวมาเรียนรามเลยอะคือยังไงรามกูก็มันก็น่าจะคุ้มอะแหละค่าเทอมมันถูกอืมมันถูกที่สุดในมหาในประเทศไทยแล้วจริง
ได้งานเนาะ อืม ชอบอะไรในมหาวิทยาลัย
ๆชอบอะไรในมหาลัยเหรอ
แบบในสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้ก็ได้ ตึกเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะสิ่งแวดล้อมเรื่องรุ่นพี่นะคือแบบจะบอกว่าใน Facebook อะมันจะมีพวกกลุ่มนิติรามอย่างเงี้ยรุ่นพี่อะ ให้ความปรึกษาแบบโคตรดีอะคือแบบเวลามีแนวข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยสมมติบางคนทำงานเงี้ยไม่ได้เข้าเรียนอะเขาก็จะมาแชร์ลงกลุ่มเว้ยแล้วคือแบบทุกคนก็จะรู้ว่าเอออาจารย์เทอมเนี้ยอาจารย์จะออกอะไรเป็นแนวไหนเงี้ยคือเขาก็จะมาช่วยเหลือกันมันคือแบบมันดีอะแล้วพวกห้องสมุดอะไรเงี้ยเขาก็ดีมากพวกแบบ
อืม
ห้องเรียนก็ไม่ได้ทุเรศอะคือเข้าใจคำว่าหน่วยกิตยี่สิบห้าบาทป่ะ
อืม
ก็คือมีโต๊ะมีเก้าอี้มีพัดลมมีทีวีให้ให้ดูระหว่างถ่ายการเรียนอ่ะคือมันก็โอเคแล้วมึง
<laughs> อืม
จริง แต่คือแบบเวลาสอบก็คือถ้าสอบที่รามหนึ่งอ่ะก็ได้สอบห้องแอร์แต่เวลาเรียนก็เรียนห้องพัดลมปกติว่าคนมันไม่เยอะมันก็ไม่ร้อนหรอกพวกกับข้าวอะไรเงี้ยก็ <laughs> ที่รามหนึ่งนะอร่อยมากจริง
ที่รามหนึ่งนะกับข้าวอร่อยแล้วอีกรามหนึ่งอะ
อืม อีกรามหนึ่งก็พอกินได้แต่ที่รามหนึ่งอ่ะโรงอาหารนพมาศคือแบบ มึงเวลากูไปเรียนที่รามหนึ่งนะกูต้องไปแดกอ่ะพูดจริงๆกูแดกเยอะด้วย แต่ว่ามันต้องแบบรับผิดชอบในตัวเองมากๆและความรับผิดชอบมันต้องสูงอะทีเนี้ยเพราะมันไม่มีใครมายุ่งกับเราจริงๆแม้แต่แบบ
เรียนเออ อืมต้องขยัน
อืมยิ่งแบบบางคนเรียนคนเดียวเงี้ยคือมันก็ต้องรู้ตัวเองคือแบบมันต้องแบ่งเวลาในการอ่านหนังสือแบบ การใช้ชีวิตแต่แบบทนายที่รู้จักเนี้ยเขาก็บอกว่า ใช้ชีวิตแบบนอนแปดชั่วโมง เที่ยวแปดชั่วโมงอ่านหนังสือแปดชั่วโมงก็จะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีมึงคือแบบเขาแบ่งเวลาอย่างเงี้ย
ก็เก๋ดีนะ
ก็เก๋ดีนะมึงแบบอย่างแบบบางคนนะแบบคือแบบพวกกฎหมายเงี้ยพวกแบบตามเพจเนี่ยมันก็จะบอกว่าเออทุกชั่วโมงมีค่าทำให้แบบชั่วโมงนั้นน่ะมันมีค่าให้มากที่สุดโดยการแบบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนก็อาจจะแบบแต่ละวันอาจไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพวกเรียนนิติอ่ะมันแบบแค่ชั่วโมงหนึ่งอ่ะอ่านหนังสือมันก็ถึงมีค่าแล้ว
<laughs> เออก็ อืม ก็คือเรียนรามนี่ต้องมีความรับผิดชอบโคตรโคตรเลยอะ
โคตรอ่ะมึงคือแบบ
เออถ้าแบบปล่อยนี่คือเรียน
การบ้านก็ไม่มีอย่างแบบบางบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีการบ้านให้ทำมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่รามไม่ใช่แค่นิตินะ
อืม
คือ แม่งแทบทุกคณะคือแบบสอบร้อยเปอร์เซ็นต์หมด
อืมอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่นิติอย่างเดียว
แต่อันนี้ยกตัวอย่างมาเป็นนิติไง
อืมใช่
อืม เอ๊ะไปเรียนที่มอก็ต้องใส่ชุด
นักศึกษาเหรอ
นักศึกษาหรือเปล่า
ไม่จำเป็นที่รามคือไม่จำเป็นจะบอกว่า อย่างของธรรมศาสตร์ของนายปะ
ใช่ใช่
เออคือของนายคือแบบเวลาสอบก็ต้องใส่ชุดนักศึกษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าที่รามอ่ะขอแค่เป็นเสื้อคอปก เอาเสื้อในกางเกงคือจะชุดอะไรก็เข้าไปสอบได้ ขอแค่เรียบร้อยแล้วก็แบบรองเท้าหุ้มส้นแค่นี้ส่วนเรื่องการเรียนเหรอเวลาไปเรียนไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนักศึกษาก็คือใส่ชุดอะไรไปได้หมดเลยวันสอบมีวันหนึ่งอ่ะที่กูใส่เสื้อไม่ใช่ชุดนักศึกษาคือเหมือนเสื้อเสื้อไปเที่ยวกูก็ไปนั่งสอบเขาให้กูเข้าสอบปกติเลย
อืม อะไรก็ได้
คือแบบมันชิลอ่ะคือแบบมันไม่ต้องไปซื้อชุดนักศึกษาคือแบบเข้าใจว่าแบบคือมีมีสองตัวที่เหลือก็ใส่ชุดที่อะไรไปเรียนก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลย
แล้วมีไหม <laughs> เออดี
เสื้อคอกลมอย่างเงี้ยใส่ไปเรียนได้แต่ว่าถ้าเป็นเวลาสอบก็ต้องใส่คอปกเรียบร้อยอะไรอย่างงี้อืมสบายกูหาข้อเสียมันยากมากอ่ะพูดจริง
อืมอืม ไม่รู้จะ มันชิลมันชิลมากแล้วมันก็ดี
ๆมันเป็นมหาลัยเปิดแล้วอ่ะมันคือมันมหาลัยเปิดคือมันหาข้อเสียยากแต่แบบ ค่าเทอมแพงเงี้ยหรอมันก็ไม่แพงมึงมันถูกมาก
เออไม่รู้จะอะไรเลยอะ
เออระบบเทพวกตำลงตำราอะไรเงี้ยเขาโอเคหมดเลยหาข้อเสียยากมากของรามคำแหงอะ
ทุกคนอยากรู้อะไรไหมคะถ้าอยากรู้ก็เม้นต์มานะคะเพราะว่าเจนคิดคำถามไม่ออกแล้วจริงๆคือแบบคือคืออยู่กับมันบ่อยแล้วฟังบ่อยไงว่าเออรามมันอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออ
อืม
เหมือนเหมือนก็รู้รับรู้แล้วอะไรเงี้ย
แล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อดีของเขาก็คือนักศึกษาปกติอ่ะมันจะหน่วยกิตละยี่สิบห้าบาทแต่น้องที่เรียนมปลายอ่ะคนไหนที่แบบเอออยากจะเรียนมหาลัยควบไปด้วยอ่ะที่รามเขาก็เปิดนะ
คือยังไงคือเรียนที่อื่นแล้วก็เรียนรามด้วย
สมมุติว่าเรียนมสี่อ่ะเรียนแบบเรียนมสี่ปกติใช่ไหมมสี่มห้ามหกแต่คือแบบว่าอยากเรียนวุฒิปริญญาตรีควบไปด้วยอ่ะ ที่รามเปิดสอน ก็คือเรียนระบบ พี ดี จี คือสมมุติว่าอยู่มปลายเนี่ยถ้าเรียน พี ดี จี ไปด้วยอ่ะจะหน่วยกิตละห้าสิบบาทอืมแล้วสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าน้องสอบผ่านหมดอ่ะพวกมสี่มสี่ไปสอบผ่านมห้าไปสอบผ่านมหกไปสอบผ่านเก็บหน่วยกิตไปเรื่อยๆอ่ะน้องจะเรียนปริญญาอีกแค่ปีกว่าๆน้องก็จะรับปริญญาตรีตั้งแต่อายุสิบแปดสิบเก้าเลย จริงที่นี่เขาทำ <laughs> จริงๆ ก็คืออ่านหนังสือไปสอบคือแบบตอนแต่ต้องขยันมากๆเพราะว่าหนึ่งคือเราจะมีเรียนมปลายปกติแล้วเราก็จะแบบ
เออ แล้วก็เรียนรามอีก
เรียนรามอีกคือมันต้องขยันมากๆแต่ถ้าถามมีคนทำได้ไหมมีนะ
เอ้ยมหาลัยมันเก๋ว่ะ
เออเป็นเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาตอนเนี้ยคือแบบมีพี่คนหนึ่งอ่ะเขาเรียน พีดีกีอ่ะตั้งแต่มสี่ พอทีนี้ปุ๊บเขาก็มาเรียนรามอีกปีกว่าๆเขาก็ได้ปริญญาตรีใบหนึ่งใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็ไปเรียนนิติธรรมศาสตร์อีก ปริญญาอีกใบหนึ่งต่อต่อกันเลย แล้วเขาก็น่าจะแบบว่าได้ปริญญาสองใบช่วงประมาณอายุยี่สิบกว่าๆมึงพออายุยี่สิบห้าเขาสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาติดเลย ซึ่งแบบว่ามันยากมากอะตำแหน่งเนี้ยนิติที่รามใช่ไหมถ้าสมมุติว่าคนอยากได้ตั๋วทนายอยากได้ใบว่าความไวๆอะ เก็บได้ประมาณร้อยเก้าหน่วยกิต อนุปริญญาก็สามารถไปขอแล้วไปสอบตั๋วทนายได้เลย
อืม
ที่นี่อืมแต่ว่าไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่าที่นี่ก็น่าได้อยู่
ได้อยู่
ได้ได้ที่เนี่ยขอไปสอบได้
อ๋ออ๋อได้ได้
<laughs> ไม่ใช่ได้อยู่ได้เรื่องอาจารย์อาจารย์ก็คือแบบปรึกษาได้ทุกคนแบบเข้าไปปรึกษาได้แต่ถ้าไปของานไม่มีให้นะ คือสอบร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นคือแบบอาจารย์ของานหน่อยแบบเมลเมลไปของานไม่มีให้นะ
<laughs> เออ โอเคโอเค
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์เคยพูดแล้วบอกว่าให้เมลไปอ่ะคือปรึกษาเรื่องเรียนปรึกษาเรื่องอะไรได้นะคะแต่ไม่ใช่เมลมาของานคือไม่มีให้แน่นอน
เออโอเค
ที่นี่เรียนเอ้ยสอบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมหาลัยอื่นไงก็จะมีคะแนนเช็คชื่อช่วยคะแนนงาน
อืมอืม
ที่นี่แม่งไม่มีเลยอ่ะคือแบบ ช่วยเหลือตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆถ้าสมมติบางคนเรียนปอตรีอยู่ตอนเนี้ย แล้วอยากเรียนควบรามไปด้วยอ่ะส่วนใหญ่คนมันก็จะแบบเรียนรัฐศาสตร์แฟนซีกันอ่ะ เรียนควบแบบอาวุธอีกใบหนึ่งอะไรเงี้ยอืมจบวุฒิสองใบ แต่เรียนนิติอ่ะคือแบบควบไม่ไหวจริงแม่งนิติของที่นี่แบบเรียนหนักจริง กราบ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวเองจะรอดหรือเปล่าเหรอประเด็นนะ
เออ คือจริงๆอ่ะอยากถามเรื่องแหล่งเที่ยวเด็กรามแต่ว่าเอ๊ะเพื่อนไม่มีเพื่อน
แหล่งเที่ยวก็มีแหล่งเที่ยวก็มีนะรู้สึกว่าแบบ แถวนั้นอาจจะมีพวกแบบซอยหกห้ารามรามคำแหงซอยหกห้า
รู้สึกว่าก็คือไม่รู้จริง <laughs>
แต่คือไม่เคยไปนะไม่เคยไปแต่คือแบบว่ากระแสมันแรงว่ารามซอยหกห้าที่เที่ยวเยอะ
มันมีอะไรอ่ะ
พวกผับพวกบาร์เยอะ
ไปจ้า
ไปเดี๋ยวนี้แต่เด็กรามแบบไม่รู้ว่าเที่ยวกันเยอะไหมนะอันนี้ไม่มั่นใจ
<laughs> เออแต่ส่วนตัวไม่ไป
อืมส่วนตัวไม่ไปเขาไม่มีเพื่อนอยู่แถวนั้นส่วนใหญ่จะไปแบบอืมที่อื่นเพราะว่า
แจม ไปคนเดียวก็ได้ปะวะ
เออ
เออ
มึงก็อะไรอยู่มึงไปคนเดียว
เรียนรามการแข่งขันสูงไหม
ไม่ต้องแข่งขันกับใครหรอกการเรียนที่รามอ่ะแข่งขันกับตัวเองอ่ะดีที่สุดเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องการแข่งขันนะค่อยไปแข่งขันกันในเรื่อง ตอนสอบ
อืม
ตำแหน่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอืมค่อยไปแข่งกันตอนนั้นดีกว่าแต่ตอนเรียนคือแบบ เอาตัวเองไว้ก่อนนะมึงคือแบบไม่ต้องไปแข่งกับใครอ่ะคือแบบทำของตัวเองให้มันดีที่สุดอ่ะก็พอแล้วอืมเออแล้วก็พูดถึงเรื่องเวลาตกเออเวลาสอบตกที่รามอ่ะจะบอกว่ามันสามารถซ่อมได้เลยอ่ะแต่มหาลัยอื่นอ่ะคือไม่รู้ว่าสอบตกอ่ะเป็นยังไงแต่เห็นเพื่อนๆอ่ะบอกมาว่า
อืม
มหาลัยอื่นเวลาสอบตกอ่ะจะต้องแบบ ไป ลงเรียนใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วแบบว่าจะแก้แก้เกรดมาจาก F อ่ะได้แค่เป็น D อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งมันก็เกรดมันก็จะตกแต่ว่าที่รามอ่ะ คือเวลาทำข้อสอบอะมันจะรู้ตัวได้เลยเว้ยว่าแบบตัวเองจะตกตัวเองจะผ่านอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเนี่ยเวลาทำข้อสอบจะเป็นคนที่แบบนั่งนับคะแนนเลยอะข้อไหนมั่นใจมั่นใจมั่นใจก็คือแบบ
อืมอืม
จะได้รู้เลยว่าเราได้กี่คะแนนอย่างแบบว่าถ้าเราได้ดีได้ดีบวกอย่างเงี้ย เราก็ปัดให้มันเป็น F เลยให้มันตกไปแล้วเราก็ไปอ่านไปสอบใหม่ คือที่นี่ตกปุ๊บเขาให้ซ่อมเลยได้เกรด
อ๋อ
F จะซ่อมได้เกรดแบบเวลาซ่อมผ่านจะได้ถึง A เลยปกติเลยก็คือเหมือนเราไปสอบใหม่
แต่ก็คือถ้าได้ดีตั้งแต่แรกก็คือไม่ต้องสอบใหม่
ใช่ ใช่ก็คือถือว่าผ่านอืมแบบบางคนอ่ะ
อ๋อก็เลยปัด F ไปเลย
คือที่รามอ่ะถ้าสมมุติว่าเราได้ดีดีบวกปุ๊บอ่ะ มันจะแบบมันจะไม่ได้เกียรตินิยมเพราะว่าถ้าสมมติเราไปรีเกรดใหม่อย่างเงี้ย เราทำเรื่องรีเกรดใหม่ก็คือจะไม่ได้เกียรตินิยมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นมหาลัยอื่นอย่างนี้แบบเวลาเราติด F ใช่ไหมมันก็คืออดเกียรตินิยมแล้วแต่คือที่รามอ่ะได้
อืม
F อ่ะยังได้เกียรตินิยมอยู่
อืม
แต่ว่าถ้าเราไปทำเรื่องรีเกรดเกรด D เกรด D บวกเนี้ยเราจะอดเกียรตินิยมเลยคนที่รามส่วนใหญ่ก็จะแบบ อืมเขาก็จะแบบปัดตกคือรู้ว่าตัวเองเกรดไม่ดีอ่ะเขาจะปัดตกหมดเลย
อืม
อืมแล้วก็ไปสอบซ่อมเอาก็สบายตรงนี้
เออมันเก๋ว่ะ
มันเก๋มากคือแบบ เออมหาลัยอื่นต้องแบบไปโรงเรียนใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็จะได้แค่ดีแต่ว่าที่เนี่ย
อืม
แม่งสอบซ่อมได้เลยอ่ะคือมันสบายมากอืม เก๋มาก รถรางไม่มีนะจ๊ะที่นี่เดินตากแดดอย่างเดียว <laughs> ไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มีแบบรถมารับเหมือนมหาลัยอื่นนะแบบ เออมารับแบบไปส่งตามตึกไม่มีนะคือเดินเข้าไปแดดแดดเปรี้ยงๆถ้าแบบคนเรียนเที่ยงเรียนบ่ายเงี้ย
เดิน
แดดเปรี้ยงๆก็คือเดินเข้าไปเรียนเลย
ก็จริง
กูจะให้แปะรูปไว้ว่าแบบ ที่รามอ่ะเหมือนแบบว่าช่วงเปิดเทอมใหม่ๆมันเหมือนแบบ มันเอาสีไปแว็กเก้าอี้อ่ะ มึงเขา get ปะแล้วหลังกูมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูเปิดรูปให้ดู
เออเออ เดี๋ยวค่อยตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้เออ
เออเดี๋ยวแปะรูปไว้ให้ก็คือแบบ
อืม
หลังกูแบบมันมันเป็นคราบสีน้ำตาลอ่ะแล้วเหงื่อกูเต็มไปหมดเลยคือมันร้อนมากคือแบบ แล้วคนแม่งนั่งอัดกันอ่ะแบบ มันร้อนจริงๆคือแบบไปเรียนช่วงแรกๆอ่ะ
พัดลมด้วยใช่ไหม
อืมมันเป็นพัดลมด้วย แล้วแบบว่าทีวีก็แบบเออจอเล็กๆอ่ะ
แต่ ดีหรือมันไม่ดีวะเนี่ย
มันดี <laughs> มึงคือแบบมันเราก็เลือกไม่ได้ค่าเทอมมันก็สมแล้วอ่ะเออ
เข้าใจ เออ พกพัดลมอันจิ๋วไปนั่งเองอะ
เออเออส่วนใหญ่คนมันจะพกพัดลมไปนั่งเรียน
พัด พกพัดพกหนังสือไป
จริงนี่เดี๋ยวกูเปิดรูปให้ดู
เดี๋ยวค่อยไป
แดดมันร้อนมากแล้วแบบ <laughs> เหงื่อมันออกอ่ะแล้วแบบเขาแว็กสีเอาไว้ที่เก้าอี้หรืออะไรมันคือแบบแม่งเป็นทุกคนอ่ะคือแบบลงออกจากตึกแบบหลังทุกคนเหลืองหมดอ่ะมือแบบ
เราไปซักได้ไหม
เออคือแบบว่าเรื่องซักใช่ไหมเราลงไปแช่เฉยมันก็หลุดแล้วมันเหมือนมันเป็นสีแว็กสีอะไรธรรมดามาก
อืมอืมอืม ตั้งแต่อยู่มาก็คือตอนนี้ก็รู้สึกว่าพอใจกับมหาลัยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะไม่ได้แบบไม่ได้คิดจะซิ่วแล้วหรือว่าไม่ได้อะไร
ก็ ไม่พอใจก็คือมัน
เดี๋ยวนะไม่พอใจ
พอเออพอใจเอ้ยนี่แม่ง <laughs> ขนาดเพื่อน <laughs> เพื่อนยังเรียนภาษาไทยถูกกว่ากูอีกก็คือแบบ พอใจแบบไม่ได้แบบ มึงมันข้อเสียมันน้อยอ่ะคือแบบ
เออ
อ่ะข้อเสียไม่ค่อยเจออะที่เนี้ยคือแบบมัน work ที่สุดแล้ว
แค่เรื่องเพื่อนเนาะที่หายาก
เออมันเสียแค่เรื่องเพื่อนอ่ะคือแบบบางคนถ้าแบบไม่มี make friend กันมาก่อนหรืออะไรกันมาก่อนอย่างเงี้ยก็คือจะหายากมาก
อืม
อืม แต่มันก็จะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีกลุ่ม Facebook กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเออไปเฟซ make friend กันได้หมดเลยอะไรอย่างงี้อืม
เออวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า ครั้งที่แล้วก็ไม่โฟกัสก็ไม่ไม่โฟกัสเราแต่ไปโฟกัสโซฟาก็ อืมอาจจะเป็นภาพเดียวกันกับครั้งที่แล้วนะคะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วย แล้วก็เสียงรบกวนเสียง background อาจจะน้อยกว่าครั้งที่แล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วตอนพี่นายมาเนี่ยก็คือบ้านข้างๆกำลังแบบว่า ก่อสร้างอยู่
ใช่ <laughs>
<laughs> วันนี้ก็น่าจะมีเสียงรถปรื้นมาสักสองสามรอบเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ พยายามที่สุดแล้ว <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณปายมากๆนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์
ใช่
การเรียนในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามมหาลัยแล้วก็คณะอื่นๆด้วยพยายามคือตัวเจนเนี่ยก็จะพยายามบังคับเพื่อนมาพูดเนาะ
เออแล้วไงต่อ
อันนี้ก็โดนบังคับมาเหมือนกันนะคะ ก็
<laughs>
ไม่ไม่ใช่สิเขามาด้วยความเต็มใจบอกเขาไป
เออ เออกูตั้งใจมาอยากมาช่วยเพื่อนอะไรอย่างงี้
ดูหน้าเขาด้วยโอเค โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> มีคำถามอะไรเกี่ยวกับราม อาจจะเม้นไว้หรืออาจจะทักไปหาปายโดยตรงเลยก็ได้นะคะ
อืม
ก็ไปคุยกันอะไรอย่างงี้ ปายจะได้มีเพื่อนมากกว่าสี่คนนะคะทุกคน
ทักมาถามได้ตลอด
อืม
สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
<laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดอะไรอีกวะ
กดติดตาม
ก็กด subscribe
เออ subscribe มันคือติดตามนั่นแหละ
<laughs> กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนแต่ ไอ จี ไว้ตรงไหนดี
แปะไว้หน้ากูก็ได้อืม
ทับนะ <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยเหนื่อย